ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
มา
อันนี้เป็นแบบเป็นการสัมภาษณ์เดี่ยวครั้งแรกเลย
พร้อมแล้วไปค่ะ
ปราณีด้วยนะครับ
อ่า
ไม่เคยครับ
ถามเบาๆถามเบาๆไปมายังไงถึงได้มาจอยกับ
เอาถามเบาๆ อ๋อ ก็คือรู้จักกับพี่คนหนึ่งแล้วเขาก็ทักเรามานะครับ แล้วพอมาสัมภาษณ์มีการพูดคุยกับพี่แมนก็ พี่แมนก็เป็น เรียกว่าเป็นเพื่อนของญาติของน็อตด้วยเราก็เลยแบบคุยไปคุยมาเริ่มมีอะไรเชื่อมกัน แล้วเราก็อ้าวเราอยู่ในวงโคจรเดียวกันเหมือนกันครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจได้มา
ตัดสินใจมาร่วมงานนี้ใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เราจะได้ทำด้วย เราไม่เคยมีซิงเกิลเป็นของตัวเองมาก่อน แล้วก็หลายๆครั้งที่ร้องเพลงก็คือร้องเพลงคนอื่น แล้วก็เป็นการ นับตั้งแต่ World Tour นะครับ ก็มีโอกาสได้เล่นเปียโน แล้วก็ร้องเพลงก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองมีเพลงของตัวเองที่เราได้เล่นเปียโนด้วยได้ร้องเพลงด้วย ก็คือได้ทำอะไรใหม่ ๆ ที่อยากจะทำนะครับ
พอได้มาคุย เราได้ออกไอเดีย เพลงเนี้ยเราออกไอเดียอะไรบ้าง
ออกอะไรนะครับออกไอเดียไหมอ๋อใช่ครับมีด้วยก็จะเป็น
ออกไอเดีย
part ของเปียโนอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราใส่ของเราเข้าไปด้วยครับ บางท่อนก็เปลี่ยนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นแบบมีการ brainstorm ก่อนที่จะเป็นเพลงมาเนี้ย
ใช่ครับเขาก็สัมภาษณ์ก่อนว่าเราช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรแล้วก็เราเล่นเปียโนได้ขนาดไหนเพราะว่าพี่แอนก็คือไม่ได้เคยเห็นเราเล่นเราก็ต้องให้เขาเห็นก่อนว่าเราเล่นได้ประมาณไหนด้วยครับ
ส่วนมากไอเดียเพลงมันมาจากเราให้ฟังหรือว่าจาก
ทั้งคู่ครับมารวมกันตรงกลาง
แล้วเพลงนี้จะบอกความเป็นตัวตน
เพลงนี้ก็คือบอกความเป็นตัวตนก็คือสนุกครับเราใส่ความถ้าเกิดว่าทุกคนที่ติดตามน็อตนะครับก็จะเห็นว่าน็อตเป็นคน ขี้เล่นสนุกสนานก็คือเพลงนี้ก็คืออยากบอกว่าสนุกแน่นอนครับ
จะมีจังหวะโยกๆอะไรให้เราไปโยกๆกันไหม
ก็เป็นเพลงให้ทุกคนได้โยกกันได้สนุกสนานอาจจะได้เต้นกันด้วยครับ
แล้วตอนนี้ก็คือทำเพลง
ตอนนี้เพลงอัดเสร็จไปแล้วครับ
อัดเสร็จไปแล้วด้วย
อัดเสร็จไปแล้ว
MV ใกล้ไป
MV เนี่ยยังครับยังอยู่ใน process อยู่ครับ
อ๋อแสดงว่าของเราเสร็จแล้วแสดงว่าใกล้จะปล่อยแล้ว
ไม่แน่ใจว่าอยู่ในช่วงไหนเหมือนกันครับ
ในส่วนของนางเอก MV อะไร
โอ้ย ถามพี่แมนดีกว่าครับ
เรียกว่าได้แบบว่าเซอร์ไพรส์
<laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
แล้ว
เริ่มเลิ่กลั่กแล้วนะ
นอกจากเรื่องของการแสดงแล้วมีเรื่องของการซีรีส์ตอนนี้มีอะไร
อ๋อตอนนี้ก็มีพูดคุยกับหลายๆโปรเจกต์ซีรีส์เหมือนกันครับก็อยากให้ทุกคนติดตามดูว่าเส้นทางใหม่ของน็อตเนี่ยจะไป อยู่ตรงไหนแล้วกันนะครับ
ก็คือมีเข้ามาพูดคุยบ้าง
ใช่ครับก็มีพูดคุยมีคุยกันบ้างไปสัมภาษณ์ไป cast บ้างครับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่ ลงเรื่องไหนเรื่องหนึ่ง
ยังครับยังไม่ได้ลงสักเรื่องครับ
แนวไหนที่เราอยากจะลองฝากกับแฟนๆบ้าง
ขอเป็นแนวที่ ขอสนุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับอยากลองเล่นหนังที่ ยากขึ้น challenge ตัวเองมากขึ้นด้วยครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาหลายคนก็แบบ ค่อนข้างที่จะแบบฝีมือเราแบบเหมือนกัน
ครับ
ติดตามอะไรอย่างเงี้ยปีหน้าจะได้เห็นไหมหรือว่าภายในปีนี้จะมีโอกาส
คิดว่าปีหน้าอาจจะได้เห็นครับคิดว่าปีหน้าอยากให้รอกันดูครับ
แสดงว่าคือตอนนี้ก็คือขึ้นของสถาน
ใช่กำลังพูดคุยอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ